อ่าต่อไปเป็นขั้นขั้นตอนการเข้าทรงเข้าทรงหลอดแก้วนะ อุปกรณ์ก็มี นี่แหละกันเอ่ออะไรนะ ตะเกียงวิเศษของเรา อันนี้ตะเกียงวิเศษไหลลงไปข้างล่างแล้วดึงมันขึ้นมาปื๊ดนี่ ดึงขึ้นมานิดเดียวแค่นี้นะ ตัว body ทุ่นนะก่อนอื่นเราต้องแกะนี่ออกก่อน แกะเทปออกก่อนหลังจากที่เรามีผ่านการขัดงานมาแล้วนะ เราต้องมาแกะออกก่อนเพราะว่าเราตอนที่เราเข้าหลอดเนี่ยมันจะได้ไม่สะดุดหลอดด้วยนะหลอดแก้ว ก็แกะออกมาก่อน แกะมันออกมา อย่างนี้โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาแกน เสียบเข้าไป แบบนี้อ่าโอเค เรามาไล่รูนะเสียบเข้าไป ให้รูมันตันโอเคเสร็จแล้วคราวนี้ ก็ทำการเผาเลยนะการเผาก็มีอุปกรณ์นี่นะครับเผาเข้าหลอด ก็จะมีประมาณนี้อุปกรณ์แล้วก็มีที่จับความร้อนนี่นะ ที่จับแก้วความร้อนนี่ มีหลอดแก้วมีที่จับมีเอ่องานอ้อแล้วก็มีตะเกียง ว่าแล้วก็จุดตะเกียงเลยฮะ บ๊บนี่ เสียบเข้าไปเลยเผาเลยครับ แก้วตัวนี้มันแตกไปแล้วนะ แต่ผมใส่กาวร้อนแล้วใช้ต่อได้เห็นไหม มันมันไม่ได้เผาแตกนะมันตกแตก <laughs> อ่าแค่นี้นะเผาแค่นี้นะเผานิดเดียว เสร็จแล้วเราก็ดันเลยฮะ ปิดไปก่อนแล้วก็ดันนะแล้วค่อยๆดันเข้าไป ดันให้มันเข้าอยู่อยู่แบบนี้อ่า เข้าแล้วสวยงาม จับไว้ดันไว้ดันไว้ อ่าโอเค อึ๊บอืม อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็จุดตะเกียงเหมือนเดิม แล้วก็เผาเลยครับ โอ้ไฟแรงว่ะ จริงๆต้องเอาขึ้นมานิดเดียวนะนี่ผมเอาขึ้นมาสูงไปหน่อย แล้วก็ดันครับ ดันเข้าไป อ่าเรียบร้อยนี่เข้าเลยครับ เข้าทรงแล้วนะครับนี่ แค่นี้พอ เอาละเดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเผาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดึงตะเกียงลงต่ำๆหน่อย อ้าว เผาไปต่ออีกรอบหนึ่ง อ่า รอบเมื่อกี้เราเผาแบบเผาแค่มันยืดทรงนะคราวนี้เราจะเผามันประกบ ครับเอาละประกบเลยคราวนี้ ดันเข้าไป นี่จะเอาประกบเลยนะ ดันครับดัน นี่เห็นไหม เริ่มประกบเข้ากันละสวย อ้าวเผาอีกครับเผาฝั่งนี้นะแล้วก็เผาฝั่งนี้ต่อ เผาทั้งสองฝั่งเลยให้มันพอเราจีบแล้วปุ๊บมันจะ สวยฮะมันจะจับจีบเข้าไปสวยเอาแล้วครับดันเข้าไป ดันจึ๊กเข้าไปอย่างนี้ อ่าเรียบร้อย สวยงามพระรามสี่ เอาละเรียบร้อย อันนี้ก็รอให้เย็น เดี๋ยวคลิปต่อไป จะมาสอนการเข้าขาเข้าเอาจะเอาฝั่งไหนเป็นขา จะเอาฝั่งไหนเป็นเอ่อไหล่ในคลิปต่อไปเนาะเราจะมาแนะนำวิธีการ ประกอบชุดขาและก็หางนะครับโอเค